สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง Thancha ทาโร่นะคะ วันนี้มาใน pick a card หัวข้อที่ว่าคนรักในอดีตมีโอกาสจะได้กลับมาคบกันอีกไหมนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองค่ะ เริ่มจากกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามค่ะ เลือกไพ่หรือว่า เลือกรูปภาพที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ เราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกรูปภาพนี้นะคะ หรือว่ากองที่หนึ่งนั่นเอง มาดูกันว่าคนรักในอดีตของเราเนี่ยจะได้กลับมาคบกันอีกไหมคะ โอเค อืม ณ ตอนนี้นะคะ มีคนใดคนหนึ่งกำลังเหมือนทำงานหนักในเรื่องของความคิดความสัมพันธ์ กับเรื่องที่ผ่านมานะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ายังรู้สึกเสียใจอยู่กับเรื่องที่ผ่านมา แล้วก็มันค่อนข้างที่จะมาวนเวียนอยู่ในหัวของคุณเนี่ยแบบมากๆ และคุณยังนึกถึงเขาอยู่เสมอ อืม มันเป็นความรู้สึกที่แบบ นึกถึงตอนที่อยู่ด้วยกันเนาะ มันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ ที่ได้มีการเหมือนเราอะเป็นคู่หูที่ดีต่อกันมากๆเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้กลับมา เริ่มต้นกันใหม่ไหม อืม โอเค มันค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงสำหรับคนที่เลือกกองนี้ เพราะด้วยความที่อาจจะเลิกลากันมานานแล้ว แล้วต่างคนต่างไป พบเจออะไรใหม่ๆ พบเจอสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ถ้าจะกลับมาคบกันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะต้องแบบ อืม ปรับจูนกันหนักมากๆ แล้วก็ กว่าจะได้มาคบกันมันคงอีกนานแสนนานนะทุกคน อืม หรือว่าถ้าเกิดกลับมามันก็อาจจะไม่ได้เป็นการแบบกลับมาคบในเชิงแบบเป็นแฟนหรืออะไร แต่ว่ามันจะมาในรูปแบบของ คบกันเพื่อผลประโยชน์ อืม อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็กองที่หนึ่ง อืม กับคนรักในอดีตของคุณเนี่ยยังไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องแบบ กลับมาคบกันนะคะ ใน ภายในแบบสามเดือนนี้ นับจากวันที่คุณดู วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามา ดูกันนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามค่ะ สำหรับคนที่เลือกรูปภาพนี้หรือกองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่า แฟนคุณในอดีตเนี่ยจะได้กลับมาคบกันไหม อืม ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง โอเค จะได้กลับมาคบกันอีกไหม ตอนนี้ค่อนข้างที่จะตัวเขาเองค่อนข้างที่จะไปลุ่มหลงกับอะไรใหม่ๆ เรียบร้อยแล้ว เก็บใจไว้ในลิ้นชักเรียบร้อยแล้ว คนของเรานะคะ หรือเขาน่าจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ไม่เขาก็คุณอะเออ น่าจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่ยังมีคนที่ยังคิดถึงเรื่องวันวานวันเก่าของเราอยู่ ในใจเสมออย่างเงี้ย หรือว่ามีเรื่องที่รู้สึกว่ายังต้องมีอะไรต้องไปทำด้วยกัน แต่ว่ามันไม่ได้ไปแล้ว อืม หรืออาจจะแบบมีแผนที่จะวางอนาคตด้วยกัน แต่มันไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ในในหน้าที่เนี้ยมีคนแบบว่าไปลุ่มหลงอะไรสิ่งใหม่ๆ หรือว่าแบบเป็นไปได้ก็คือ เออ อาจจะไปมีแฟนใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้ว คุณสองคนจะได้กลับมาคบกันไหม อืม คิดว่ามันน่าจะยุติกันไปกันไปแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่ากลับมา คบหาดูใจกันแล้ว แต่ว่ายังเป็นคนที่อยู่ในความทรงจำของกันและกันอยู่ มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้กำลังพยายามข่มจิตข่มใจตัวเองไม่ให้นึกถึงกันนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเอ่อเริ่มต้นใหม่หรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น พยายามจะปลงแล้วก็ปล่อยวางกับเรื่องที่แบบที่ผ่านมาเงี้ย ต่อให้รักมากเท่าไหร่ แต่ก็ พยายามแบบ ข่มจิตข่มใจไม่ให้นึกถึงหรือว่าอะไรแล้ว เพราะว่า ไม่ตัวเขาก็ตัวคุณที่ ยังไม่ move on อะ พ- พยายามจะทำให้ตัวเองอะ เดินต่อไปข้างหน้าให้ได้ move on ให้ได้นั่นเอง ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เลือก รูปที่สองหรือว่ากองที่สองนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกรูปภาพนี้นะคะ หรือว่ากองที่สามนั่นเอง แฟนในอดีตของคุณเนี่ยจะได้กลับมาคบกันไหม มาดูกัน ว้าว โอเค มันมี เอ่อ กองนี้จะคล้ายๆกับกองที่สองเลย มีคนแบบว่าได้ไปเริ่มต้นใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ยังคุ้นคิด คิดถึงกันอยู่ อืม แล้วก็ คิดถึงไม่พอนะ พยายามจะกลับเข้าไปในชีวิตเขาด้วยอะ เออ แบบ ไม่คุณก็เขานะคะ อันเนี้ยมันสามารถสลับกันได้ มันมีคนใดคนหนึ่งพยายามจะทำให้เราได้กลับมาพูดคุยกัน อื แล้วคุณจะได้กลับมาคบกันไหม อืม อุ้ยกองนี้เป็นไปได้ กองนี้เป็นไปได้ว่าจะได้กลับมาคบกัน แต่ว่า หนักมากๆ ค่อนข้างที่จะใช้ เวลา ค่อนข้างที่จะปรับจูนกันหนัก มาก ด้วยความที่ยังมีคนที่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนั้น ยังเป็นคนนิสัยเดิมๆ ยังเป็นคนแบบ อืม ถ้าเกิดตอนที่คุณคบกันแล้วคุณรับนิสัยนั้นเขาไม่ได้ เขายังเป็นอยู่ แล้วถ้าเกิดคุณจะกลับมาคบกับเขาอ่ะ คุณต้องเป็นฝ่ายยอมรับ เพราะเขาจะไม่เปลี่ยน เขาจะเป็นเขาเหมือนเดิม แต่คุณเองต้องเป็นฝ่ายที่ยอมรับข้อเสียข้อนี้ของเขา เพื่อที่ คุณ จะได้กลับมาคบกัน อือฮึ เฮ้ย แล้วมันดีเหรอ <laughs> ขอถามไพ่หน่อย ถ้าคุณ แล้ว แล้วกลับมาคบกันครั้งนี้จะดีไหมนะคะ ขออนุญาตถามไพ่แทน อืม เพื่อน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 กองเนี้ย ถ้าคุณกลับมาคบกับคนเก่า อย่างที่บอกไปว่าเขาจะไม่เปลี่ยนอะไรเลย เขาจะยังเป็นเขาเหมือนเดิม แล้วคุณเองก็จะเป็นคนที่เหนื่อยใจ แล้วก็ อยากเลิกอีก แล้วก็เจ็บช้ำต่อ เพราะฉะนั้นถ้าให้คิด ก็คือตัดใจดีกว่า ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า พอหน้าไพ่ขึ้นมาแบบเออต่อให้เขากลับมาคบกับคุณอีก คุณจะกลับเข้าไปสู่ลูปเดิมๆซ้ำๆ เจ็บปวดทรมานทุกทน เจ็บปวดทรมานทุกทนอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวมันก็จะต้องได้แบบ จากกันออกมาอีกครั้งอยู่ดี เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ย คือ ถ้าเป็นแม่หมอแม่หมอก็จะแนะนำว่า เออ ไม่ต้องกลับไปแล้วดีกว่า อะไรอย่างงี้ แต่ก็ใดๆก็อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ เขาอาจจะกลับมาดีก็ได้ มันก็ไม่ได้เป็นแบบ ไพ่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของทุกคนอะ เข้าใจฟีลไหม มันอาจจะตรงกับใครก็ได้ หรือว่าไม่ตรงกับใครก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู แต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ